สวัสดีค่ะ แอน ทองประสมเองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือ Uniqlo Tokyo Midtown นะคะ แอนจะมาดู preview คอลเลกชันของ Uniqlo ค่ะ ซึ่งข้างบนนี้นะคะ เขาจะมีโชว์รูมของ Uniqlo Spring Summer 2023 แอนเชื่อว่าหลายๆ คนต้องว้าวไปกับแอนแน่ๆค่ะ เขาบอกว่ามีอะไรให้เราดูหลากหลายมากๆ สนุกแน่ๆ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ โชว์รูม Uniqlo ไป ชีวิตประจำวันเหรอ แต่งตัวยังไงใช่ไหมแอนแต่งตัวหลายสไตล์มากเลยอะผสมมากเลย คือหมายความว่า เช้าออกกำลังกาย สายไปคาเฟ่บ่ายประชุมงาน กลางวันเข้ากองถ่าย อะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นไปพบลูกค้า หรือไม่ก็ไปงานเลย เพราะฉะนั้นอะการแต่งตัวของแอนอะมันต้องสามารถแบบ ใช้ชีวิตได้จริงๆอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันอะแอนเป็นคนอย่างที่บอกแอนเป็นคนชอบการแต่งตัว เพราะฉะนั้นความแฟชั่นแอนก็ยังต้องมีสีสันก็ต้องสนุกสำหรับแอนเพื่อความไม่เบื่อเนอะไหมคะ เพราะว่าบางทีเราแต่งเรียบๆง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีสีเข้ามาช่วยหรือมีแบบพิเศษพิเศษมาช่วยมันทำให้การแต่งตัวเราสนุกขึ้นอะไรเงี้ยนั้นพี่ก็ชอบอะไรที่มันฟังก์ชัน แล้วก็สีสันแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยค่ะ ฟังก์ชันของเสื้อผ้าช่วยในการใช้ชีวิตยังไงช่วยได้มากๆเลยค่ะ อย่างที่แอนอธิบายไปเมื่อกี้ว่าแอนเป็นคนชอบใส่ blazer ใช่ไหมแล้วก็ใส่กางเกงสแล็กแต่ไม่อยากให้มันดู too ทางการเกินไปเวลาที่เราไปคุยงานหรือคุยธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราต้องการให้ทุกคนรู้สึกว่าวันนี้เรามาด้วยความเบาๆสบายๆแต่เราทำการบ้านมานะใช่ทั้งราวเนี่ยค่ะมันจะเป็น Spring Summer 2023 ซึ่งจริงๆแล้วคนอาจจะคิดว่าเอ้ยใส่ได้เฉพาะเป็นซีซั่นนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะจริงๆใส่ได้ทั้งปี เพราะว่าเขาเบาสบายและสีเขาก็สามารถอยู่ได้ตลอดไปด้วย จะบอกเลยว่าในคอลเลกชันนี้เนี่ยสิ่งที่โดดเด่นชัดๆเลยคือเรื่องของสี แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่หลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าสามารถเอาไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันได้ง่าย แล้วก็match ได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ The Art of Everyday Life เหรอ ก็ คงจะเป็นความพิถีพิถัน อะไรอย่างเงี้ยในการคิดค้นเสื้อผ้าเพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยใส่แล้วรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจ ใส่แล้วรู้สึกฟังก์ชัน ใส่แล้วรู้สึกสนุกที่จะไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ บางทีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละช่วงอ่ะมันก็มีความต้องการอะไรที่มันแตกต่าง เช่นอย่างสมมติช่วงนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยากแบบ มีสีสนุกสนุกเพื่อทำให้ชีวิตมันมีพลังงานใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็ออกแบบสีใหม่ๆมาให้เราตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยแอนก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดี หรือบางทีแบบตอนนี้เราอยากใส่กางเกงทรงแบบวายๆ boy ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกางเกงยีนอย่างเงี้ยเขาก็มีออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรารู้สึกว่าเออนี่แหละการคิดค้นอะไรแบบนี้แหละที่มันตอบโจทย์กับความต้องการเราในปัจจุบันแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ